ว่าไง บอกพ่อมา ใครไปเอาไก่ลงมากิน เราใช่ไหม เลยกู้ เอาไว้อย่างสูง ขึ้นไปได้ยังไง บอกพ่อมาเดี๋ยวนี้ อย่าบอกว่าปีนประตูขึ้นไปนะ ต้องทำหน้านิ่งเลย อืม ทำหน้านิ่งนะเราอ่ะ อิ่มแล้วสิ เนียน ดูนะครับ มันขึ้นไปได้ยังไงครับ ไก่อยู่ตรงนี้ครับ หลังตู้เย็นนะครับ หรือว่าจะปีนประตูขึ้นไป